ญาติยาโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันก่อนขึ้นต้นว่าวันบันทึกเป็นวันวันอังคารที่2 3พฤศจิกายน2514เป็นการบันทึกหนังสือเป็นวันที่3แต่ว่าเพราะว่าไระได้หน่อยก็เลยมาเจอดีกันเข้าเพราะอะไรจะถือว่ารมค้างนะไม่ค้าง เต้พูดได้สร้างกำลังใจว่าเวลานี้ต่อไปเราจะไม่ก้มหัวให้แกคุณเลวเพราะว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้วางไว้เพื่อให้คุณเลวเอาศัยแต่ถ้าคนเลวมามีอำนาจเราก็จะก้มหัวให้ชั่วขณะหนึ่งเพื่ออยากจะรู้ว่าเขาอะไรเขาจะดีเห็นว่ายิ่งก้มหัวให้เท่าไรก็ยิ่งเลวมากเท่านั้น ต่อต้นี้ไปเราจะก็จะเหรยหัวขึ้นแล้วก็จะไม่ชูขึ้นแต่หัวข้างบนหัวข้างล่างคือหัวเขา่าแล้วก็หัวแม่เท้าก็จะโชว์ขึ้นด้วยเพราะว่าพ่อไม่ได้ให้มาแต่หัวที่เรียกกัว่าศีรษะพ่อให้หัวเข่าเรามันด้วยให้หัวแม่เท้ามาด้วยเป็นนั้นว่าต่อน,นี้ไปเราจะใช้ทั้งสามหัว ถ้าคนดีเราก็จะก้มหัวบนให้ถ้าคนไม่ดีเราก็จะยกหัวล่างขึ้นมาให้เป็นอันว่าหัวล่างคือหัวเข่ากับหัวไม่เท้าเรารู้แล้วเราทดลองมาแล้วทดสอบมาแล้วสีสิบปีเศษมาตอนหลังนี่เราลองทุกอย่างลองไหวลองเคารพแต่ว่าเราก็เจอกับคนเลว การครบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นถ้าเราคือคบหาสมาคมกับคนเลวเราก็จะลงตง้อง,งเลวไปด้วยตอนนี้ไปก็จะไม่คุยกันเรื่องการตอนบทตอนบทอาตมาเป็นพระบรรณอกคือเป็นพระอำเภอเสวัดบานคมอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรียติยา การที่เขาจะบวชเป็นสมเด็จเป็นบะครูเป็นเจ้าคุณเขาจะบวชกันยังไงแต่มาไม่ทราบเขาจะสอนกันแบบไหนไม่ทราบก็ยะขอ,อนำเอาปฏิบัติทาที่หลวงพ่อปานก่อนจะบวชหลวงพ่อปานให้ทํำยังไงแล้วเมื่อบวชแล้วทำยังไงจะตรงกับติยาสัยของบรรดาคนเลวทั้งหลายหรอไ,ไม่แต่มาไม่รู้เอาแต่เพียงว่า ท่านสอนมาอย่างไงจะกล่าวโดยย่อแต่หนังสือเขียนไว้ว่าอย่างไงบ้างยังไม่ทราบเพราะว่าหนังสือนี่เขาพิมพ์แล้วก็ไม่เคยได้อ่านอลองอ่านต่อไปตามหนังสือว่าวันนี้ตรงกับวันคารที่2 3พฤศจิกายน2514เป็นวันที่3ามืองการบันทึกความทรงจำการเขียนกำหนดแน่นอนไม่ได้เพราะว่าถ้าว่างก็เขียน สบายใจก็เขียนถ้าไม่ว่างนะสบายใจก็ไม่เขียนเพราะไม่มีใครเป็นเทวดามาบังคับ <c oughs> สุดแล้วแต่รมคนลุงตาแก่คนหนึ่งการเขียนนี้ก็ตั้งใจจะเขียนไม่มากนักเพราะหนังสือหนาถ้าหนังสือหนามากท่านอ่านนานจบคนก็ขี้เกียจอ่านะบริการนี้สองก็เปลืองเงิน คนออกสตางค่าพิมพ์ถ้าเขียนยาวไปก็ได้ประโยชน์น้อยเพราะไม่ใช่นาสือไม่ใช่นาสือสอนวิชาร่ำรวยและก็ไม่ใช่นังสือบอกหวยบอกโปเขียนไปก็ไรประโยชน์จะเขียนเท่าที่พอใจนะเ่มาเวลาเขียนไม่มากแต่เวลาพูดมันไม่ใช่จะมากไปหน่อยนะ แต่ก็มันน่าจะมากวันนี้เราจะฟัดกันในตอนนี้มันจะตายอยู่แล้วนี่ถ้าอย่าตายก็ต้องตายอย่างหมาคือเราไม่ตายกันอย่างคนเราเรียกว่าไอหมานะถ้ามันจนกรอกมันสู้ได้ทุกประตูเวลาเนี้ยแต่มาตกอยู่ในสภาพของหมาจนกรอกเพราะว่าอารัชีทั้งหลายล้อมกรอบใกล้เข้ามาและมีปริมาณมากขึ้น ก็จะต้องสู้และก็ดูที่ว่าพระที่เป็นรัชชีคือมีความดีในพุทธศาสนาเห็นว่าบรรดารัชชีพวกนี้คมเพงนู่นตาองค์หนึ่งแล้วท่านจะมีความรู้สึกเป็นยังไงถ้าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเฉยมีขันติอยู่ก็เลิกเคารพกันเลยเอาตมาก็จะขอประกาศคณะข้ออาตมาขึ้นมาเป็นพุทธนิกาย ไม่ขึ้งกับนิกายใดๆที่เกาะกินพระพุทธศาสนาโดยเอาเปรียบพระพุทธเจ้าว่ากันไปอย่ามาสอบสวนกันนะถูกดา่ารู้ก็รู้เห็นก็เห็นอย่าทำท่าไปไม่รู้นะทุกท่านทุกชัน้นทุกระดับรู้หมดว่าอะไรมันมีอยู่ที่ไหนพบหมดรู้กันหมดอย่ามานั่งถามกันนะให้ทำงานกันไปเลยอย่ามานั่งถาม ทำหูเป็นนาตาไปไร่ไม่รู้ก็แสดงหูหนวกตาบอดแล้วไม่มีกําลังใจรับสัมผัสเมื่อคุยตานหนังสือต่อไปว่าวันนี้จะเขียนเรื่องของเขตภากาสาวพัดอ๋อเอาลระดูในโยมนะเวลาที่บวชนะอาจารย์นั้นสอนยังไงแล้วก็พระที่โยมเห็นเป็นยังไงอา้าวว่ากันไป นี่เป็นเรื่องของพระบรนนอกเป็นลุงตาองค์หนึ่งคือหลวงพ่อปานวัดบ้านลโคเวลานั้นท่านก็ไม่มียศถาบรรดาสักไรของท่านก็เป็นพระลุงตาเองคนอื่นไม่รู้จักเขาเรียกลุงตาคนที่ก็มีความเคารพหน่อยเขาเรียกหลวงพ่อ,อแต่มาก็เป็นคนบันนอกครูบาจาจาร์ก็เป็นคนบรนนอกนี่ ีนดูพระบรรณอกสมัยนั้นเขาบวชกันเขาทำยังไงก่อนย้อนนิดว่าวันนี้จะเขียนเรื่องการเข้าขีก่กาสาวพัดคือการเข้าบวชท่านผู้มีอาจารย์จงทราบเจตนาในการบวชของฉันสิก่อนแน่ท่านผู้อา่านนะไม่ใช่อาจารย์ผิดไปว่าท่านผู้อ่านจงมีเจริญทราบเจตนาในการบวชของฉันสี่ก่อน คนอื่นนี่เขาจะบวชเขามีเจตนาอย่างไรฉันไม่ทราบแต่ว่าฉันบวชฉันมีเจตนาอย่างนี้คือคำว่าฉันเนี่ยคือสีเตื้อด้วยกันคือไอลิงดำไอลิงเล็กไอลิงขาวและก็ไอลิงเผือกไอลิงเผือกเนะี่ยมันมันศึกส้นปหนึ่งมันสาใเวลานี้บวชเข้าป่าไปแล้วเป็นอันว่าสีล่ลิงเข้าเขตพุทธศาสนา ก็น่าจะเรียกกันว่าสีสัตว์ดิัาชานเข้าเขตพระพุทธศาสนาจะลืมนะบรรดารัชีทั้งหลายนะสี่ตัวนี้อดีตเป็นสัตว์ดิัาชานเวลาไอหมาเนะี่ยเวลาตีมันหนักๆเข้าเวลาตีที่แรกๆดุม,มั่งดา่าม,มั่งตีมั่งมันอาจจะเฉยถ้ามันเจ็บเกินไปแต่มันกัดไม่เลือกนะแล้วว่ากัดก็หมายถึงชีวิตกันเลย เพราะว่าศัตรูท่าไยมากเก็บไว้ก็เสียศักดิ์ศรีแล้วก็อย่าสร้างความระยำอป,ปรีเกิดกับประเทศชาติและศาสนาอาจาะไหว้ทำไมเวลานี้มีมากเหลือเกินมีหนักทั้งหนังสือทั้งวิทยุทั้งข่าวสารทั้งปากอะไรต่ออะไรความจริงก็ไม่ได้โกรธส่วนตัวไม่โกรธแต่เสียดายพระพุทธศาสนาเสียดายเอกราชของประเทศชาติ ว่าคนระยำพวกนี้เป็นการบ่อนทําลายทั้งชาติทั้งศาสนาระบบพระมหากษัตริย์แต่หากว่าพวกเลวเลพวกนี้ถ้าเป็นพระราชาคณนะไม่ทราบว่าใครเป็นและไม่เป็นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นยากษคนเวลาเขาจะพูดเขาบอกพี่โคนั่นพี่โคนี่อะไรเขาก็ไม่รู้แต่หากว่าเขาเป็นพระราชาคณนะก็เสียพระเจ้าแผ่นดิน้วยพระเจ้าดินตั้งเห็นไหมทำลายพระมหากษัตริย์ ถ้าเขาทําไม่ดีในะพุทธศาสนาให้เจ้าบ้านหลงผิดพระศาสนาก็พังไปด้วยและในเมื่อทําไม่ดีขึ้นมาก่อกระบอกขึ้นมาที่คนช่วยเห็นว่าดีคนก็แยกกันออกเป็นสองพวกสามพวกแตกความสามกีนี่ใช่กับสลายบรรดาหลวงพ่อทั้งหลายที่ถาวายกล่าวนามมาแล้วแล้วก็ท่านที่ไม่กล่าวนามอีกเยอะเป็นร้อยที่ดีเนะี่ย เวลานี้ออกโรงกันมั่งหรืยังมาออกไม่ไหวก็โลกสิษย์ทุกหาที่ดีนะปล่อยออกโรงกันมาสะบ้างเพราะอะไรมาช่วยกันรักษาชาติศาสนาและศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ทั้งนี้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะได้มีความสุขและมีความเข้าใจถูกมีความเข้าใจดี ล่อยให้คนได้ยำอัป,ปรีที่มีอำนาจอยู่เวลานี้นะมันจะเกิดประโยชน์ท่านเห็นกับเขาด้วยไหมหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมีอะไรมันกระทบกระท่านกับผมและท่านก็ยังเฉยผมก็จะว,วางความเคารพในบรรดาผู้ท่านเส้หมดด้วยโดยจะแยกตัวออกมาเป็นพุทธนิกาย เอ้าวันนี้ใครว่าเป็นสัตติฉันก็เป็นมใครก็ไม่ได้ว่ากับประกาศตัวแล้วเป็นสัตติฉันหมามันเหา่าไม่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 เหลือทีเอ้าว่ากันตอนไหนล่ะมันลืมไปอีกแล้วอ้าวแล้วกันเอาตอนนี้ก็เลยกันว่าแต่ฉันบวชฉันก็มีเจตนาอย่างนี้คือหนึ่งไม่บวชตามประเพณีพอครบอายุก็บ,บวชอย่างเขาไม่เอา นี่สตัวนะสีลิงสีสัตว์ติรชันเขาต่างใจวันหนึ่งเราจะไม่บวชตามประเพณีไอ้บวชตามประเพณีนะมันบวชเป็นสัตว์นรกอย่างเจ้าคุณนรกองค์นั้นแล้วก่อนที่จะบวชฉันก็อยากจะหาอาจารย์ต่อวิชาให้ฉันต่อวิชาอะไรก็ไปได้แต่นรกอย่างเดียว แล้วก็ลงไปในเขตนรกขุมได้แต่ว่นนั่งจ้ออยู่มันยอดเขาแกต้องการดูนรกคุ้มไหนลุงก็เรียกนรกมาอ,อไอแบบนี้เ็อาอาว่าบ้าก็ตามใจอำนาจความเป็นทิพย์ศึกษากันไว้สม่งนะพระนะอาทิศีนสิกขาอาทิจิตสิกขาอาทิปัญญาสิกขาจำไว้คนที่ปากหมา ที่ต่อต้านการกระทําดีของคนเห็นว่าคนที่เขาปฏิบัติไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปนรกได้ไปเปรตได้ไปสุรกายได้ต่อต้านว่าไม่มีจริงสดแสดงว่าเจ้าคนนั้นไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าบวชเข้ามาพระอทำลายาศาสนาลืมหลักสูตรสุขวิปัสสโกตีวิโชชะละพิญโยปฏิสัมิทัปโตเสียแล้วหรือ อ่านดูม้่งแล้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูบายจายนเขาอ่าน,านมั่ง้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูเขาเนี่ยควรจะอ่านให้เข้าใจสะบ,บ้างไม่ใช่หลับหูหลับตาทําได้ยังไงก็สอนเงื้อนแบบนั้นอย่างอื่นมันไม่มีดูตาราแบบนี้พอเรียนนักทาโทก็รู้เรื่องแล้วนี่พวกครูนะดังนั้นอ่านก็พบมาตรงเรียนเป็นนั้นว่าเจ้าต้องการต่อวิชาคืออยากจะลงไปในขุมนรก จะไปในแดนเปรตจะไปดูอสุรกายดูสัมบเวสีดูภูมิทิวดาดูรุกขทิวดาดูอากาศเทวดาทุกชั้นอยากจะดูพรหมทุกชั้นแม้แต่รูปภพพรหมและก็อยากจะรู้สภาวะพนิพันธ์นี่ต้องการต่อวิชานี้เพราะว่าปกติฉันเที่ยวได้นรกแต่ก็ไปเขีดแดนนรกกับ ในแดนนรกลงไปปิสระไม่ได้ยังเข้าเขตแต่รกจริงก็ไม่ได้นี่ตามสื้นเมื่อกี้ต่อจากสีเมื่อไปถึงชายแดงก็ต้องนั่งจ้องคอยท่านลงุงอย่ากเจนอะไรก็ต้องนึกให้ภาพนั้นมาปรากฏที่ขนา้าแต่ความจริงมันก็ดีไม่เหนื่อยแต่ตอนนั้นมีโง่อยากจะไปมันก็เป็นอย่างน,นี้มาสิบปีเสษเรื่องของคนที่มีตัณหาบังคับสั้นดาน มันก็มีคำว่าพอที่ไหนนี่ว่าตัวเองนะเวลานี้ท่านกำลังฟังสัตติเรฉานคือลิงพูดแต่ว่าไม่เป็นลิงอย่างเดียวบางจาังหวะเป็นหมาด้วยหมาตัวนี้เวลานี้เห่าแต่ก็เห่ากำลังพร้อมที่จะกัดสัตติเรชานที่มันเป็นศัตรูกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในเมื่อมันแก่แล้วตอนหนุ่มเราสังหารคนเลวได้เวลานี้แก่เราก็ต้องสังหารคนทําลายพระศาสนาได้แต่ว่าการสังหารนี่เราจะไม่ใช่อาวุธแต่อวุธที่จะสังหารเนี่ยไม่ใช่อาวุธที่ฆ่ากันแต่ก็จะสังหารให้โดยการให้คนเข้าใจความเป็นจริงว่าพระที่จะบวชเข้ามาจริงๆเนี่ยเขาใช่อะไรกัน เขาบวชเข้ามาทําไมตามที่ภาษารีบบตรท่านบอกว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อความรักในเพศไม่มีเชื้อในความโลภไม่มีเชื้อในความโกรธไม่มีเชื้อในความหลงไม่มีเชื้อในโลกธรรมคือไม่เมาในลาบและก็ไม่เสียใจมันลาบสลายตัวไปไม่มีความปรารถนาในยศธาบรรดาศักดิ์ ถ้าบังเอิญท่านจะประทาทนาจะถวายยศถาบรรดาศักยนวยยศศักดิ์สลายไปก็ไม่หนักใจและไม่บ้ายศคือไม่เมาในกามาสุขไม่เสียใจในทุกเกิดขึ้นไม่สะเทือนใจเมื่อคำนินทามาถึงไม่ดีใจเมื่อสรรเสริญมาถึงนี่เรื่องย่อของพระเขามาีธท่านนี่อย่างย่อนะไม่ใช่ย่างพิสดารถ้าย่างย่อนี่ยังไม่มีเขาไม่เรียกว่าพระเขาเรียกว่าอารัชี ราศีเปรันนาดด้านไม่มีความอายอายตรงไหนพระเขาอายคือหีริอายความชั่วโอตะปะเกรงกลัวผลความชั่วไม่มัวเมายินราบยศสันเสริญสุขนี่พระพระญาตโยมควรไหว้ถ้าปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ไม่ควรไหว้แล้วก็ไม่ควรให้อะไรกินเลย อย่าไปน,นึกว่าช่วยเช่างชีดีทั้งสองเรามาช่วยกันจะลงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่ร่วมให้ทรงตัวอยู่ร่วมพวกนี้เป็นการทำลายสามาคัคคีทำคนให้แตกแยกเป็นพักเป็นพวกเอาละตอนนี้แต่ใครแหลมเข้ามานับธนบัตินี้เป็นต้นไปล่อก,กันให้มันหุยเฮี้ยนไปข้างหนึ่งคือไม่ใช่โยนะล่อก,กันให้มันเฮี้ยนไปข้างหนึ่งดูกันมานานแล้ว เอา้าเลยนะังเสืออีกแล้วนังเสือมันหายอยีกนะเอา้าเจอไหนดนะ่ะเ,เป็นนั้นว่าเรื่องของคนที่มีตัณหาอย่างเจ้าลิงสี่ตัวใครจะบังคับฟันดามันว่ามันดีได้ไอ้คำว่าพอมันจะมีที่ไหนมันไปได้แค่เขตยนรกมันก็อยากจะลงนรกอยาจะรูเจงเปตสุรกายสติไรฉัน สัมบเวสีภูมิเทวดารุกเทวดาภูมิเทวดาที่เจ้าตัวระยำคนหนึ่งเนะเขาว่าไม่มีเทวดาไม่มีนี่พระพุทธเจ้าทนว่ามีนะเบิกหูเบิกตาดูกันซะมั่งนะต่อไปอ่านหนังสือเห็นได้น่เห็นเราเห็นได้เรารู้ได้แล้วก็มีความพอใจเมื่อไร ว่านารกเห็นได้รู้ได้แต่มันก็ไม่พอใจเพราะมันมีตัณหาตัวน,นั้นนะอยากจะลงไปทอนารกโดยตนเองก็ไม่กล้าไปเพราะว่าท่านลุงท่านสั่งไม่ว่าจงอย่าไปนะไม่ท่านไม่ให้ไปท่านห้ามไว้ความดีเขาท่านลุงนี่ฉันก็ลืมไม่ได้ฉันมีธุระไปกวนท่านทุกวันไปทุกวันเพราะท่านยายชอบฟังเรื่องคนลงนรก เวลานี้มันน่าจะลงไปตรวจว่าสัตว์นรกตนใดบ้างที่มีมายืนมันชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์แหมมันน่าจะเขียนสักเล่มมันดีไหมดีไหมท่นานญาติโยญบกฟังอยากจะเขียนว่าคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี่ยแต่มีลีลาเป็นสัตว์นรกมีบัญชีอยู่ในเมืองนรกมันมีใครมั่งมันน่าจะเขียนสักเล่มนะ่ะ เป็นนั้นว่าต่อไปได้ก็ชอบถามว่าเขาว่าทําบาปอะไรจรึงลงนรกแล้วก็ถามต่อไปว่าเราจะช่วยเขาได้โดยการทําบุญอะไรนี่เวลานั้นดิงข่าวพระ euh, พระมุคคลาท่านอยู่บ้างพระมาไหลเขาสวดพระมาไหลก็อยากจะเป็นอย่างนั้นฉันก็เลยต้องกลายเป็นพระมาไหลลอยไปลอยมาแล้วหวางน,นรกกับมนุษย์เป็นกิจประจําวัน ท่านยายเมื่อทราบว่าใครลงนรกร่าเขาผู้นั้นอยู่ไม่ไกลท่านก็มักจะไปสอบถามญาติของคนที่ลงนรกว่าเมื่อก่อนตายคนนี้ตายชอบทำบาปอย่างนี้เคยทราบมาหรือเปล่าเมื่อเจอภาพรับว่าเคยทำท่านก็จัดแจงทำบุญทำกุศลส่สงเคราะห์ทันทีแล่ตัวท่านเองก็เกาะหลวงพ่อปานแจ เรียนเบื้องกมัฐานและร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำท่านหายใจเป็นหวพอปานทุกวันอะไรอะไรท่านก็ว่าหลวงพ่อปานบอกท่านมาเอาท่านก็โฆษณาหลวงพ่อปานแล้วก็เอาท่านทำตามทุกอย่างมีอย่างเดียวที่หลวงพ่อปานไม่บอกท่านดี่หลวงพ่อปานไม่บอกแต่ว่าท่านก็ทำคือมา อ่านหนังสือนี่มันเรียบร้อยจริงนะแต่ว่าตอนพูดในไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะมันโดนไอ้โพดายํำนี่หล่อเธอช้าช้านี่เรื่องส่วนตัวไม่โกรธแต่ว่าเรื่องาศาสนาชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ยอมบอกกันไว้เส้นด้วยนะว่าใครเข้ามาที่วัดเนี่ยวัดท่าสูงยโชงงวงเข้ามานะ่ะ ไม่เคยเห็นว่างงสูงดูอย่างเดียวคือศีลสมาธิปัญญาและก็ดูจริยาที่ปฏิบัติมาว่าควรจะรับแบบไหนเจเนอ่าบางท่านมาไม่มีเสือให้นั่งมาอย่างไรถ้าแบกยศขึ้นมาแล้วก็เสร็จมีโยมคนหนึ่งพาพระองค์หนึ่งมาบอกว่าท่านไปอยู่ที่เมืองนอกมา ได้ปณิยามาจากเมืองนอกเวลานี้ท่านเป็นพระครูแล้วยมคนจะคิดว่าไอ้วัดนี้เนี่ยเขาเมาพระครูแล้วองคนั่นก็ดูท่าว่าดูท่าว่าท่านก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็คงจะนิกว่าเป็นพระครูมันโกไอ้พระบรรนอกคงจะชอบพระครูและเกรงพระครูแคเปล่ายิ่งรายงานยศเสร็จไม่จัดที่ให้นั่งเลย ก็บอกว่านิมนต์นั่งตามสบายตรงไหนก็ได้ที่นี่มันวัดพระนางได้เนี่อย่าลืมนะเขาทำกันเงี้ยก็อย่าเอาพระครูอยาเอายศมาด่มาก็มากันอย่างเป็นพระไอ้นั่นมันโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าให้วางทิ้งทำไมจะแบกกันไปแบกกันมาโยมก็เทอดทูนนบเปโถเอ้ยมันมีอะไรกันนักหนานะ ้ยศถาบมันดาศักย์เนี่ยเวลาเนี่ยไม่ได้เห็นว่ามันดีเลยมันดูคนทน่้นมันดีดูยศด,ดูว่าศีลสมบูรณ์ไหมสมาธิมีฌานสมาบัติไหมวิปัสสนาญาณตัดสัญญาณได้เท่าไรเขาดูก็ตรงนี้จะไปแบกเอายศไปอวดเขาเมื่อแบบพวกกิงกาได้ทองนะไม่ได้เกิดประโยชน์ ใครจะเคารพไงก็เชิญแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวเอาคุยไปคือสิ่งที่หลวงพ่อปานไม่ได้บอกท่านเราทำคือเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูนี่นี่ตอนนี้มาเจอดีเข้าแล้วแล้วตอนเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูคือท่านนาและก็ท่านหลานนะท่านนาสองคนแล้วก็ท่านหลานอีกหนึ่งคน น้าสองคนนี่ยคือนาอาตอมาห้านหนึ่งคนก็คืออรตมาถ้าสองคนนี่เขียนไม่อย่างดีนะไม่น่าจะเขียนแบบนี้เลยว่าเป็นคนมีเมตตาสูงสงเคราะห์สาวเรื่อยตลอดมาเอ๊ะก็ความจริงนะนาเห็นใจเขานะเขาก็เดือดร้อนนะคือพยายามหาเมียมาฝากแม่ไม่รู้ว่ากี่คนนี่นาเนะยด้วย ท่านนาเนี่ยหาเมียมาฝากแม่โอ้เยอะจริงๆบางทีเอาเมียมาเด็กๆบอกอ้อยกินยังไม่เป็นอายุทิบสามทิบสี่แม่ผัวต้องปอกอ้อยป้อยให้กินเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแม้วแม่คนก็ชอบจริงๆท่านสวยหน้าท่านสวยและมีลีลาดีเมื่อท่านนำมาท่านก็รับประครับประครองให้เสมอไม่ว่า ถ้าลูกนาลูกสะพยมาให้จะเป็นหน้าไหนก็ตามช่างท่านตีว่าท่านเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันเมื่อนำมาแล้วท่านก็นรับประคับประคองแบบเป็นลูกลูกงั้นลูกนี้ไม่เคยแสดงอาการังเกียจจะมีฐานะเป็นท่้นใดถ้าไม่กิดท่านคิดอย่างเดียวเขาเป็นคนท่านก็น,นึกว่าถ้าว่าท่านโดนแบบนี้บ้างถ้าทางบ้านไม่ต้อนรับท่านจะทำเอาท่านจะทำแบบไหนท่านก็ไม่สบาย เป็นอะไบางรายน,ะนั่นนี่เอาพูดซ้ำไปแล้วยังเป็นเด็กแม่ผัวต้องปอกอ้อยให้ลูกสะพ้ายกินก็มีพะเมื่อท่านสั่งให้ลูกสะพ้ายปอกอ้อยให้ท่านกินคนลูกสะพ้ายเกิดปอกอ้อยไม่เป็นมันเด็กจัดภาระก,การปอกอ้อยก็เลยต้องเป็นภาระของแม่ผัวเมื่อมีสาวน้อยแล้วก็สาวมากมาบ้านมาถาม มาถามหาท่านนาหรือว่าถามหาเจ้าเล็กท่านกรมาจะออกปากบอกว่าเจ้าสองคนหมายถึงว่านาน้าเนีน่ยสองคนนะหรือว่าเจ้าเล็กมันไปทําอะไรเองบ้างถ้ามันไปทําอะไรขึ้นมานั่นหมายถึงว่ามีคันเองบอกแม่นะลูกบอกแม่นะทำไมเองทานลูลูกบอกแม่นะมนแม่นะแมจะรับภาระเอง แล้วท่านแระกาศเป็นกฎของท่านขึ้นมาว่าเจ้าสองคนคือเจ้านาสองและก็เจ้าหลานหนึ่งเจ้าสามคนนี้ชอบเป็นคนเจ้าชูถ้ามีใครเข้ามาแจ้งว่าพวกเองสามคนเนี่ยไปทำให้เขาตั้งท้องขึ้นมาไรฉันจะรับทันทีโดยที่พวกเจ้าจะค้านไม่ได้นี่เป็นกฎของท่านยายโอ้โหกฎเจ๋ว ดีสบายสบายโกและท่านก็ทําจริงตามที่ท่านพูดเมื่อมีใครมาแจ้งว่าท่านนะย่องไปทําให้แกมีลูกท่านก็ไม่ยอมสอบสวนเลยท่านรับทันทีเอาสิไม่แล้วเมื่อท่านนากลับมาจากทํางานนี่เป็นข่้รายการในกันทั้งหมดนะก็สอบถามท่านน,านก็ปรากฏว่าท่านน,านก็ดีจริงจร,งจรงิเอา เมื่อไปทำเขาอ้วนขึ้นมาท่านก็รับไอ้วิตามินที่จ่ายกยับไปอ้วนเนี่ยคือผมเองก็รับรับทุกรายเหมือนกันเป็นว่าจำเลยทำอ่าเป็นว่าจำเลยทำเป็นปกติเมื่อศาลร,รับฟ้องก็ไม่ต้องสอบสวนจำเลยที่มันจริงทุกรายเขาฟ้องที่ายจริงทุกรายสำหรับรายการของเจ้าเล็กคือเจ้าจอมสุขสน อันนี้ก็จอมมันลูกหลานนะแต่ถ้าว่ามียายวิเศษไม่ต้องกินไม่ต้องถาไม่ต้องรักษาก็ไม่มีใครมีลูกยานี่ผลิตขึ้นมาเองอะทำามนขึ้นมาเองท่านยายก็เลยไม่ต้องแบกภาระการรับลูกสะพ้ยเป็นสาธารณะเหมือนเป็นสาธารณะนะ อันนี้หลวงพ่อปานท่านไม่ได้สั่งไม่ได้สอนมาแต่ว่าท่านทำของท่านเองเพราะว่าท่านมีเมตตาคือพระมีหารสีแล้วก็เว้นอกตติเมื่อท่านอาจารย์ทราบปฏิปทาเข้าก็ชมเชยเป็นการใหญ่ท่านก็เลยทำใหญ่งพ่อะปานชมใหญ่ท่านใหญ่ก็ทำใหญ่รับดะ ประกาศไอเจ้าเล็กนี่ก็เหมือนกันนเองไปทําใครเขาเทำมาเขารายงานมาอะายใหญ่รับมานั้นแม่ก็ประกาศโดยเอา้ทาทงแม่ทัางยายชอบรับลู้สะพ้ายและสะพายเราก็หามันใหญ่มันก็หมดเรื่องแต่นง็นบอกว่าที่ท่านทนะํานั้นท่านเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่ประสงค์ชื่อเสียงด้ความดีความเด่นอะไรแม่ยมเอหย วันนี้นึกว่าจะเอาเรียบร้อยทุกอย่างมันก็เรียบดีแล้วเรียบเหมาะกับสมัยเรียบเหมาะกับที่พระที่เขาทรงศัก์บางท่านออกสถานีวิทยุว่าปฏิบัทาที่หลวงพ่อปานสอนถ้าพระสีอานลงมาแล้วก็ท่าไม่เรียนอันนี้ถ้าคนไม่บ้าเขาไม่พูดงั้นนะพระสีอานนะท่านจบพุทธภ,ภูมิแล้วเหลือจะตรัสเ,เป็นพระพุทธเจา้า ี่คนบ้าเลยมันพูดอย่างนั้นไปคนนี้เห็นผีเทวดาเป็น,ปนโอเป็นโอภาษนี่ไม่ได้รู้กอไม่ได้รู้ขอเลยมันเหมาะกับวิสัยดีไหมลีลาการออกเสียงไม่เหมือนหนังสือเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆนะไม่ว่าหน้าไหนถ้าผิดธรรมผิดวิน,นัยขาดศีลสมาธิปัญญามาไรได้รู้ดีกันนะตอนนี้ เอากันให้มันแน่เพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่ไอ้พวกนี้มันทําลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ทําลายคนไทยดังชาติอาร,รมณ์ดาญาโยมพุทธบริษัทพูดกันพอหอมปากหอมคอนะถ้าเวลาเจอะหน้ากันจะสวยกว่าน,นี้อีกวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดบันดาท่านพุทธศาสนชนผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โปรงชนชาวไทยแต่บคุคคลพูนใดผู้หวังทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โปร่งชนชาวไทยขอท่านผู้นั้นจงมีความสุขใหญ่ในโลกันหรืออเวจีมหานรกสวัสดี